นี่คือเฟิร์นเพื่อนสนิทของหนู เธอเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น และมีจิตอาสาสุดๆ และนี่คือหนู หนูชื่อมายด์คือนิสัยหนูเนี่ย ต่างจากเฟิร์นสุดๆ ออกจะห้าวๆแล้วก็ไม่ค่อยยอมใคร
เฮ้ยทำอะไรอ่ะจะทำอะไรชดอ่ะ เฟิร์นให้อาหารแพะเสร็จหรือยังจะสายแล้วนะ โอเค ไปโรงเรียนกัน
จุดเริ่มต้นเรื่องการมีจิตอาสาของหนูเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ได้รู้จักกับเฟิร์นนี่แหละค่ะ
ป้า
เฮ้ยวันนี้กินอะไรดีวะ
กินโกโก้ไหม
ได้นะ
แล้วข้าวกินอะไรดีอ่ะ
กะเพราก็ได้
ไม่ขวดน้ำ
เฮ้ยใครทิ้งขยะไว้วะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเอง
ทำแบบนี้ได้ไงวะ
อ้าวน้ำอะไรคะ น้ำจ้ะน้ำ
ป้าใจเอาโกโก้ไม่หวาน2แก้วค่ะ
ได้จ้าแป๊บนะ
ค่ะ เฮ้ยไม้ป้าใจเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยป้าใจเป็นไรอะป้าใจเป็นลม
ป้าใจ ป้าใจเป็นอะไรคะป้าใจ
ช่วยด้วยค่ะ มีคนเป็นลมค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ป้าใจตื่นแล้วเหรอคะ
เออ ป้าแค่เป็นลมลูก ป้าไม่เป็นอะไรมากหรอกอาจจะพักผ่อนน้อย ตอนนี้ป้าว่าป้าดีขึ้นแล้ว
ป้าใจต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ป้า เรื่องสุขภาพสำคัญมากนะคะ
ขอบใจลูกๆมากนะ ที่พาป้ามาห้องพยาบาล
ดีใจมากนะคะที่ป้าใจไม่ได้เป็นอะไรมาก หายเร็วๆนะคะป้าใจ
จ้าจ้า
นี่ไมค์เราเจอเงินอะเงินใครก็ไม่รู้
หูตั้งร้อยเลยเหรอ เอาไปให้ครูประกาศตามหาเจ้าของกันดีกว่า
ใช่ปะ
เฮ้ยเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปห้องพักครูพอดีอ่ะฝากเราไปให้ครูก็ได้นะ
โอเคพอดีเลยฝากหน่อยนะ
เคจ้า
ประกาศประกาศพี่ต้นอ้อเก็บเงินได้ที่หน้าห้องสมุด นักเรียนคนใดทำเงินหล่นหาย มาพบคุณอาได้เวลานี้เลยนะครับ ประกาศอีกครั้งนะครับพี่ต้นอ้อเก็บเงินได้ที่หน้าห้องสมุด นักเรียนคนใดทำเงินหล่นหาย มาพบคุณอาได้เวลานี้เลยนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเฟิร์น ทำไมครูเขาถึงประกาศว่าต้นอ้อเก็บเงินได้ล่ะ แกเป็นคนเก็บได้นี่
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรหรอกไมค์แค่เจ้าของได้เงินคืนก็โอเคแล้ว
เฟิร์น แต่ที่ต้นอ้อทำนะมันไม่ถูกนะเว้ย
ไม่ การทำความดีอะทำได้ทันที ไม่ต้องรอให้ใครเห็น ไม่ต้องรอให้ใครชื่นชม แค่ทำด้วยใจอะก็ดีแล้ว
เฟิร์น ที่ฉันโกรธแกไม่ลงอ่ะ เพราะแกเป็นคนดีแบบนี้นี่แหละ
จริงเหรอ
จริง จากคำพูดของเฟิร์นวันนั้น เพื่อนเรานี่มันแม่พระชัดๆ ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนที่ดีขนาดนี้ ก็นั่นแหละค่ะ การที่ได้ใกล้ชิดกับเฟิร์นเลยทำให้หนูกลายเป็นคนที่ดีขึ้นมา
เฮ้ย ทำไมต้นอ้อต้องโกหกด้วยอ่ะ
เรด้าเหรอ
อยากเด่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โคตรปลอมเลยว่ะ
แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ มันคือเหตุการณ์นี้ค่ะ
เฟิร์นมายรู้หรือเปล่าว่าต้นอ้อไปบอกครูว่ามันทำโครงงานคนเดียว พวกแกเป็นคนทำไม่ใช่เหรอวะ
ต้นอ้ออีกแล้วเหรอวะ หลายรอบแล้วนะ
เออ ใจเย็น
เฮ้ย อยู่นี่ไงหาตั้งนาน เฮ้ย ทำไมแอบอ้างไปอย่างนั้นวะ
เฮ้ยมายใจเย็น
เฮ้ย แค่อยากได้คำชมมันผิดมากหรือไงวะ
มันไม่ผิดหรอกเว้ย แต่มันไม่ถูกวิธี
แกไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้
ใช่ ถ้าแกทำความดีด้วยใจจริงอะ เฮ้ย ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยดี เราบอกดีๆนะเว้ย
เออ ขอโทษแล้วกันที่อ้างไปแบบนั้นอะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเราทำดีด้วยใจจริง สักวันก็ต้องมีคนมาเห็นความดีของเรา ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้หรอก
เออ ขอบคุณพวกแกมากนะเว้ย
และนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงมัธยมของหนูค่ะ ที่มีเพื่อนสนิทชื่อเฟิร์น เป็นไอดอลในการทำความดีและจิตอาสาค่ะ
โหสุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนได้ดูรายการนี้แล้วนะครับ อยากให้ได้ข้อคิดมากๆเลยก็คือว่าการทำความดีเนี่ยทำได้เลย ไม่ต้องรอให้ใครมาเห็น ไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชมใช่ไหมครับน้องไมค์ครับ